เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่วันนี้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับฟังข่าวดีกันไปแล้วนะคะ และสำหรับหลายๆท่านก็ยังกังขาอยู่ว่า เออ ทำไมได้น้อย ทำไมไม่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยนะคะ คลิปนี้ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนเราจะมาสรุปมติคณะรัฐมนตรีเรื่องมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด กันนะคะ สรุปมติคณะรัฐมนตรีเรื่องมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฤดูการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด นะคะ คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติตามที่คณะกรรมการกลั่นกรองคณะที่ห้าด้านเศรษฐกิจและการเกษตรเสนอ ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีนายพิชัยชุณหวชิระเป็นประธานกรรมการพิจารณาเรื่องมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคราวประชุมครั้งที่ ห้าทับหกแปด เมื่อวันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน หกแปด แล้วมีมติดังนี้นะคะ หนึ่ง รับทราบผลการดำเนินการตามมติคณะกลั่นกรองคณะที่ห้า ในคราวประชุมครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของกระทรวงอุตสาหกรรม สอง อนุมัติให้กระทรวงอุตสาหกรรมดำเนินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉพาะมาตรการสร้างแรงจูงใจแก่ชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีร้อยละ หนึ่งร้อย กรอบวงเงิน ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท โดยใช้แหล่งเงินทุนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสไปพลางก่อน และมอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมพิจารณาทางเลือกการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการ อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเข้าถึงบริการของภาครัฐ สาม เห็นควรให้ธกสปรับปรุงข้อมูลค่าใช้จ่ายในการดำเนินการภายใต้มาตรการสร้างแรงจูงใจแก่ชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดี ร้อยละ หนึ่งร้อย กรอบวงเงิน ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท โดยเห็นควรให้ชดเชยต้นทุนเงินในอัตราต้นทุนทางการเงินของธกสประจำไตรมาสบวกหนึ่งพร้อมทั้งมอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมและธกส ปรับปรุงรายละเอียดข้อมูลที่หน่วยงานของรัฐต้องเสนอพร้อมกับการขออนุมัติต่อคณะรัฐมนตรีตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด และมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไป สี่ เห็นควรให้กระทรวงอุตสาหกรรมพิจารณาจัดทำแผนการสนับสนุน ให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการเก็บเกี่ยวอ้อย โดยไม่เผาได้อย่างต่อเนื่อง ยั่งยืนและไม่เป็นภาระงบประมาณในระยะต่อไป นี่คือสรุปมติคณะรัฐมนตรีเรื่องมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาแล้วนะคะ ครม.อัดงบกว่า ห้าจุดสาม พันล้าน เพื่อจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แอดมาสรุปให้ทุกคนได้รับฟังอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด